โอเคครับ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ให้เราเริ่มต้นไปที่นะครับ คลิกไปที่ไอคอนนะครับ เรียกว่า Open นะครับ QuickBOQ 2 ครับ คลิกเลยนะ คลิก จากนั้นนะครับ ก็จะขึ้นนะครับ หน้าต่างขึ้นมานะครับ เป็นแบบนี้ครับ ถ้าเราอยากจะให้มันเล็กลงนะครับ ให้เราคลิกซ้ายค้างไว้ที่ขอบนะครับ แล้วดึงลงครับ แล้วก็คลิกซ้ายค้างไว้ครับแบบนี้ครับ แล้วก็ดึงให้มันเล็กหรือใหญ่ได้นะครับ ตามความต้องการนะครับ คือแนะนำว่าถ้ามีจอ 2 จอนะครับ จะดีมาก เอาเครื่องมือตัวนี้ไปไว้จอ 2 นะครับ โอเคครับ เมื่อเรานะครับนะรู้วิธีการเลื่อนนะครับ แล้วก็ย่อขยายนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะไปนะครับที่คำสั่งบริเวณนี้ครับ เรียกว่า option ภาษาอังกฤษเรียกว่า option นะครับ แต่ที่ option นี้นะครับนะถ้าแปลเป็นภาษาไทยนะครับนะก็คือเป็นตัวเลือกนะครับนะทางเลือกนะครับนะให้เรากดไปที่ option นะครับ ที่ฟันเฟืองแล้วกันนะครับ กดปุ๊บ จากนั้นนะครับมันจะขึ้นมาให้เราเลือกนะครับ ให้เราไปที่คำสั่ง general ครับ ให้เราไปที่ general นะครับ จากนั้นเลือกตรงนี้ครับ UI language ครับ ให้เราเลือก drop down menu ครับ ก็ปรับให้เป็นตัวนะครับบริเวณนี้นะครับ ปรับให้เป็น drop down menu นะครับ ให้เลือกเป็นภาษาไทยนะครับ ภาษาไทย เมื่อเลือกภาษาไทยแล้วนะครับ ให้เราเลือกคำสั่ง apply ครับ เครื่องมือของเราครับจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยทันทีครับ อีกครั้งนะครับ ฟันเฟือง ปรับค่าต่างๆ เลือกภาษาไทย จากนั้นกด apply ครับบริเวณนี้ครับ เรียบร้อยเลยครับ ต่อไปครับกดไปที่ฟันเฟืองอีกครั้งหนึ่งนะ จากนั้นนะครับให้เลือกทศนิยมความยาวก็คือหน่วยที่ report ออกมาเป็นความยาวอะต้องการทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ ให้เรากำหนดไว้ที่2ครับ2ครับ2ครับนะครับ พื้นที่ก็2นะ ถ้าใครต้องการ1ก็1 3ก็3หน่วยนะครับทศนิยมกี่ตำแหน่งก็ว่าไปตามนั้นนะครับ อยู่ที่ความละเอียดแต่ตอนนี้ถ้าใครทันดูเวิร์กช็อปนี้หรือดูทำคลิปนี้นะครับ ให้ใช้2เหมือนกันหมดนะครับ จะได้ง่ายต่อการเข้าใจครับ สกุลเงินต่อท้ายครับ เราสามารถพิมพ์คำว่าบาทได้ครับ ถ้าเราต้องการครับ สกุลเงินนำหน้าอาจจะพิมพ์ว่าบาทก็ได้ครับ ก็คือนำหน้าหรือต่อท้ายนะครับ ได้เลย แต่ถ้าเราไม่ต้องการครับ ลบทิ้งไปครับ สกุลเงินนะครับ เรียบร้อยแล้ว ต่อไปครับ ทศนิยมหน่วยเงินครับจริงๆแล้วเราใส่เป็นหน่วยสตางค์ได้นะ แต่ผมไม่แนะนำนะครับ ไม่แนะนำครับ ให้เราใส่เป็นศูนย์ครับ ทศนิยมไม่สตางค์ครับ เต็มๆเลยบาทนะครับนะ ให้ใส่เป็นศูนย์ครับ ส่วน report untag กับ report default material นี้เซตให้ false ไว้นะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนนะในเวอร์ชันนี้นะครับ ไม่ต้องไปยุ่งนะครับ โอเค เมื่อได้แล้วครับ กด apply ครับ แต่ ปัญหาครับ คือสกุลเงินต่อท้ายกับสกุลเงินนำหน้าเนี่ยนะครับ มันจะต้องมีอะไรบางอย่างนะครับ ที่พิมพ์เข้าไปครับ ดังนั้นเองนะครับ ถ้าเราไม่อยากให้มันมีนะครับ ให้แนะนำว่านะครับแบบนี้ครับ ให้เราคลิกเข้าไปข้างในหนึ่งครั้งครับ กด space bar หนึ่งทีครับ กดหนึ่งครั้งครับ กด space bar หนึ่งที คือให้มีตัวหนังสือแต่ตัวหนังสือก็คือช่องว่างครับ แค่นี้ครับก็จะไม่มีปัญหาแล้วครับ นะครับอ่ะกดครับ apply เรียบร้อยเลยครับ ตอนนี้เราก็ปรับ ได้แล้วครับ ต่อไปครับไปที่ฟันเฟืองอีกครั้งหนึ่งครับ ไปที่คำสั่งครับ ตั้งค่าหน่วยพื้นฐาน ที่ตั้งค่าหน่วยพื้นฐานนี้นะครับ เราเลือกได้ว่าต้องการเป็นเมตร หรือเป็นนิ้วครับ หรือเป็นฟุตครับ แน่นอนครับคนไทยครับ เราตั้งค่าหน่วยพื้นฐานเป็นเมตรถูกไหมครับ ดังนั้นเองอะไรก็ตามที่เราใช้งานอยู่เป็นหน่วย SI นะครับ เป็นหน่วยเป็นเมตรนะครับ แต่ถ้าใครต้องการเปลี่ยนหน่วยก็เปลี่ยนตรงนี้ครับ แต่ในกรณีนี้นะครับ เราจะไม่เปลี่ยนนะ เราใช้หน่วยเมตรนะครับ มาตรฐานของไทย เรียกว่ามาตรฐานไทยก็ไม่ได้ เรียกว่าค่านิยมทั่วไปของเรานะครับ เราใช้ตรงนี้นะครับ เบตเตอร์เลตครับคืออะไรครับอื่นๆครับ ค่าสูงสุดโหมดไฮไลท์อันนี้นะครับคืออย่างนี้ เวลาเราจะมีการตรวจสอบนะครับ QuickBOQ เนี่ยมันมีโหมดเรียกว่าการ highlight mode ก็คือการโชว์แสงสีนะครับ highlight mode ขึ้นมาเพื่อตรวจสอบชิ้นงานครับ ถ้าชิ้นงานมันเยอะเกินไปคอมจะหน่วงจนกระตุกนะครับใช้งานไม่ได้เลย ให้เซตไว้ที่ 2,000 นะครับไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ให้เซตไว้ที่ 2,000 นะครับไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ จากนั้นมานะครับให้เรานะครับนะ ถ้าต้องการที่จะนะครับใช้งานโดยป้องกันไม่ให้เครื่องกระตุกนะครับ ไอ้ตัวเขาเปิด highlight mode เนี่ยนะครับให้เราปิดไว้ก่อน เพราะว่าถ้าค่าตั้งต้นมาของเราเปิด highlight mode ไว้ เครื่องจะกระตุกมากครับ เพราะว่ามันจะเช็คสีตลอดเวลาครับ เหมือนกับเวลาเราเปิดคอมพิวเตอร์มาทำงานเนี่ย มัน run ตลอดเวลาเลย ให้เราปิดนะครับ highlight mode ไว้ครับ แสดงคอมเมนต์คืออะไรครับ แสดงคอมเมนต์ก็คือว่าเวลาเรามี ข้อมูลอะไรบางอย่างนะครับ ในหน้าต่างนะครับ ในตารางเนี่ย มันจะแสดงคอมเมนต์ออกมา ซึ่งจะเป็นตัวหนังสืออธิบายครับ บางครั้งเนี่ยมันบังสายตาเราครับ ให้เราปิดไปเลยครับ นะครับ จากนั้นมาครับ show zero quantity row ครับ show zero quantity row คืออะไร คือถ้าแถวใดก็ตามที่ไม่มีข้อมูลนะครับ ถ้าเราติ๊กเครื่องหมายถูกไว้ครับ มันจะแสดงข้อมูลไว้ แม้ขึ้นสีเทานะครับ มันจะไม่มีข้อมูลก็ตามแต่มันจะแสดงข้อมูลไว้ เดี๋ยวอาจจะดูงงๆครับ เดี๋ยวเราจะเข้าใจเองนะครับ ให้เราติ๊กเครื่องหมายถูกไว้นะครับ นะไม่ต้องไปเปลี่ยนนะครับ เอาตามนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะเข้าใจเองนะครับ แต่เราเอาแค่นี้ก่อนนะครับ ติ๊กเครื่องหมายถูกไว้ เดี๋ยวจะเข้าใจเองตอนอธิบาย ลึกๆเข้าไปนะครับ จะเข้าใจเอง ต่อไปครับ need translation to text ครับ อันนี้ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ เซตค่าไว้ที่ 12 ครับ ตัวนี้เป็นตัวกำลังอัปเดตอยู่นะครับ โอเค เมื่อได้แล้วกด apply ครับ จากนั้นมาครับ ตอนนี้เราก็จะพร้อมใช้งาน ผมแนะนำนะครับว่าปรับค่าให้ตรงกับผมนะครับ ไม่ต้องพลิกแพลงนะครับ ถ้าพลิกแพลงไปเดี๋ยวไม่ตรงกันจะงงอีก ปรับค่าให้ตรงกับผมครับ แล้วเราจะเริ่มเรียนรู้ในตอนต่อไปครับ